นะคะท่านผู้ชมก็มาขอพรให้เกิดลาภเกิดผลนะคะอันนี้เป็น องค์ที่เป็นเครื่องทรงจักรพรรดินะคะเป็นเครื่องทรง เรียกว่านายพลนะคะเป็นชุดเต็มยศนะคะ ของเป็นศิลปะแบบไทยนะคะ ก็จะมีถือตะบองด้วยนะคะโดยส่วนมากแล้วก็มักจะนิยมสร้างเป็นองค์สีเขียวนะคะก็องค์สีแดงนะคะแล้วก็ถือว่าเป็น เทพชั้นสูงนะคะอยู่ที่สถิตอยู่ที่ สวรรค์จตุมหาราชิกานะคะแล้วก็เป็นบริวารแห่ง มีบริวารนะคะหรือเป็นเจ้าแห่งผีด้วยนะคะแล้วก็ถือว่าเป็นเจ้าแห่งทรัพย์สินเงินทองด้วยเช่นเดียวกัน ท้าวเวสสุวรรณ เราก็เลยมากราบไหว้ท่านนะคะเพื่อให้ท่านเปิดให้เรามีโชคลาภนะคะและให้เรามีเงินทองหลั่งไหลเข้ามามากมายจากบุญที่เราได้มาทำกับองค์หลวงปู่มีทิตสาโรนะคะแล้วก็มาขอพรให้ท่านได้อุปถัมภ์ ให้เรา ได้สุขนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ